ถ้ามึงไปอยู่ใกล้คนป่วยมึงก็ป่วยตามเขาอะคนที่แม่งนอนอยู่บนเตียงเขาไม่สบายเราไปเห็นบ่อยๆจิตใจเราก็ห่อเหี่ยวไฟแม่งก็หมดตาม
อันนี้ผมอยากรู้ครับว่าคือผมอ่ะได้ไปอยู่ใกล้กับคนที่กำลังหมดไฟแล้วผมก็นั่งกับเขามาสักพักหนึ่งแล้วแบบมันก็รู้สึกว่าทำไมรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยลงยังไงไม่รู้หรือว่าผมกำลังหมดไฟตามเขา
โอเคไอ้นั่นก็ตอบได้ง่ายๆเลยก็คือมึงเคยได้ยินคำว่ากฎค่าเฉลี่ยปะเราจะเป็นยังไงถ้าเราอยู่ใกล้ชิดกับคน5คนนั้นสามารถดูได้เลยว่าการทำงานศักยภาพการทำงานมันเป็นแบบไหนอะให้เราไปดูคนที่เราอยู่ใกล้ที่สุด5คนเช่นเพื่อนร่วมงานครอบครัวแฟนเพื่อนที่คบญาติพี่น้องที่อยู่ใกล้ตัวเราพยายามไปดูว่า5คนนี้ค่าเฉลี่ยมันเป็นไงพี่จะพูดยกตัวอย่างเช่นถ้ามึงไปอยู่ใกล้คนป่วยมึงจะติดหวัดเขาไหม
ติดครับ
มึงก็ป่วยตามเขาอะคนที่แม่งนอนอยู่บนเตียงเขาไม่สบายเราไปเห็นบ่อยๆจิตใจเราก็ห่อเหี่ยวไฟแม่งก็หมดตามแต่ถ้าเราไปอยู่ใกล้คนที่ประสบความสำเร็จอะลองสังเกตดิคนที่แม่งรู้สึกว่าหรือไปอยู่ใกล้หญิงก็ได้ที่น่ารักสดใสหรือเขาให้กำลังใจเรามีแค่เขาคนเดียวเรารู้สึก fulfill แล้วเห็นปะโอ้ยแม่งโอเคว่ะนั่นแหละคือค่าเฉลี่ยมันไม่แปลกหรอกถ้ามึงไปอยู่ใกล้คนที่มันเริ่มหมดไฟจากที่เราเคยมีศักยภาพนั่นแหละคนที่อยู่ข้างเราอะแม่งไวรัสละดังนั้นที่ถามกลับว่าตอนนี้เรานั่งอยู่ใกล้คนนั้นหรือเปล่า
ก็นั่งอยู่ใกล้มาสักพัก
ก็ลองไปคิดดูก็แค่เปลี่ยนค่าเฉลี่ยนะครับหรือว่าพยายามหาเรื่องราวที่มันสร้างไฟให้เราอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือวินัยถ้าตรงนี้รู้สึกว่ามันหมดพลังเราก็ไปหาจุดใหม่สร้างไฟให้เรารู้สึกว่าเรามีวินัยมากขึ้น discipline มากขึ้นแล้วกัน